ช่วงชีวิตนี้ไม่มีทางตันกับคุณตัน ภาสกรนทีที่จะมาชี้ทางออกให้คุณผู้ชมทางบ้านจากประสบการณ์ตรงของตัวเอง คำถามในวันนี้ มีคนชอบพูดว่า แปรปัญหาให้เป็นโอกาส เรื่องนี้ทำได้จริงหรือเปล่าครับ
แน่นอนครับทำได้จริงอยู่แล้วครับเวลาเราพูดถึงทำโปรโมชั่นพาไปเที่ยวญี่ปุ่นสมัยก่อนก็มีคนพาไปนะครับสมัยก่อนนี้ไปญี่ปุ่นต้องขอวีซ่าทุกวันนี้ไปได้เลยนอกจากต้องขอวีซ่าค่าไปเที่ยวนี่แพงมากแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วโปรโมชั่นของบริษัทต่างๆนี้ทำแล้วไม่เหมือนกับที่ผมทำก็คือแตกต่างตรงที่ส่วนใหญ่เขาให้ใบเดียวหรือ2ใบเดินทางมาทำวีซ่าก็ต้องจัดการเองค่าใช้จ่ายจะออกเองช้อปปิ้งก็ไม่มีเงินให้คือผมทำให้แบบครบทุกอย่างคุณคิดดูนะครับถ้าคุณเป็นผู้โชคดีแล้วคุณได้ไปคนหนึ่งแล้วคุณต้องออกค่าใช้จ่ายเต็มไปหมดแล้วก็ต้องไปทำวีซ่าเองโอกาสที่คุณจะดีใจเพียงแค่5นาทีนะครับหลังจากนั้นจะเป็นปัญหาและเป็นความทุกข์ทั้งหมดเลยครับ สำหรับผมทำยังไงก็คือผมมาออกค่าใช้จ่ายเดินทางมากรุงเทพทำวีซ่าค่าวีซ่าผมก็ออกให้แล้วก็บางทีก็ให้ทัวร์จากกันให้ด้วยผมให้ไปทีหนึ่ง4คนให้ pocket money อีกบางที 200,000 สูงสุดผมเคยให้1ล้านนะครับเคยจัดการให้หมดทุกอย่างนะครับคุณไม่มีเหตุผลที่จะไม่ไปเด็ดขาดยกเว้นคุณไม่มีขานี่ผมพาคุณไปไม่ได้นะถ้าคุณมีขาคุณต้องไปแน่ๆเพราะคุณได้ไป4คนนะไม่ได้ไปคนเดียวเป็นเหตุที่ทำให้คุณไปไม่ได้ สิ่งที่ผมประทับใจที่สุดเคยมีผู้โชคดีหนึ่งคนที่เป็นคนต่างจังหวัดนะครับ เขามีเงินในบัญชี11บาทเข้าใจใช่ไหม11บาทแล้วไปขอวีซ่าจะไปทั้งครอบครัวยังไงก็ไม่ผ่านอยู่แล้วครับสถานทูตญี่ปุ่นเลยบอกว่ายังไงก็ต้องให้ข้าราชการรับรองเขาก็เลยให้ผู้ใหญ่บ้านเป็นคนรับรอง ชาวนาชาวสวนจะไม่เอาเงินไปฝากไว้ที่แบงค์เข้าใจนะประมาณว่าเงินก็อาจจะเก็บไว้ที่ใต้หมอนหรือใส่หม้อฝังดินเอาไว้อย่างเงี้ยคือกำลังจะบอกสถานทูตว่าเขาไม่ใช่ไม่มีตังค์เขามีนะครับแต่เขาไม่ได้ฝากแบงค์ก็เลยให้กำนันผู้ใหญ่บ้านรับรองมา
เหตุการณ์ในครั้งนั้นเกิดความผิดพลาดขึ้นเล็กน้อย เมื่อกำนันผู้ใหญ่บ้านเขียนหนังสือรับรองออกมาว่าผู้โชคดีจะไปทำนาที่ญี่ปุ่น ทั้งที่อาชีพทำนาเป็นอาชีพสงวนของประเทศญี่ปุ่น สถานทูตจึงไม่อนุญาตให้ไป
ต้องไปอธิบายกว่าเขาจะเข้าได้ไปแบบโอ้โหเล่นเอาสุดท้ายต้องให้ผู้ว่ารับรองอะครับคือผมว่ามันเป็นความภูมิใจนะที่เราทำให้ครอบครัวหนึ่งได้ไปเที่ยวญี่ปุ่นแล้วก็ทำให้เขามีความสุขงั้นเวลาจะให้แล้วอย่าให้ครึ่งๆกลางๆให้เต็มที่แล้วก็คิดแทนเขาเต็มที่แล้วก็จะมีความสุข ถามว่าไปญี่ปุ่นบริษัทไหนก็พาไปได้แต่ความแตกต่างระหว่างผมกับบริษัทอื่นเนี่ยแตกต่างตรงไหนก็คือผมช่วยแก้ปัญหาทุกปัญหาของผู้โชคดีแล้วทำให้เขาไปอย่างมีความสุขการแก้ปัญหาคือการสร้างโอกาสครับ